ชาวเน็ตอวยยศละครช่องสาม เรื่องนี้คือที่สุดแห่งปี ละครม้ามืด ยกเรื่องนี้ที่สุดแห่งปี แม้ว่าละครจบไปแล้วเรียบร้อยสำหรับเรื่องมาตาลดา นำแสดงโดยเจมส์ จิรายุ กับเต้ยจรินพร ล่าสุดชาวเน็ตได้ออกมาตั้งกระทู้บนพันทิปหัวข้อ มาตาลดา ละครที่ดีที่สุดแห่งปี ความภูมิใจของละครไทย พร้อมเผยว่ามาตาลดานั้นเป็นละครที่สุดของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นละครม้ามืดนอกสายตา ตอนแรกดูไม่น่าสนใจ แต่เมื่อออนแอร์ก็ทะยานสู่อันดับหนึ่งละครแห่งปี ทำให้มาตาลดานั้นส่องสว่าง เป็นผลงานเชิดหน้าชูตาให้กับช่องสามได้จริงๆ หลายคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า ยกให้เป็นตำนานในรอบศตวรรษเลยค่ะ เป็นละครไทยในรอบหลายสิบปีที่ดูสด เดี๋ยวคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง เป็นละครที่ดีจริงๆ ถึงแม้ว่าจะไม่ปังมาก แต่ก็ได้ใจใครหลายคน เรื่องนี้อันดับหนึ่งแห่งปี ยกให้เป็นคนคิดบวกแห่งปี โดยเฉพาะพ่อเกส ถึงจะเป็นมานอกสายตาแต่ก็เข้าไปอยู่ในใจของทุกคน เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ